ถ้าใครปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญาผู้นั้นก็ทรงมรรคทรงผลทันที เราจะไปกราบพระมีลูกมีเมียนั่นเหรอจะไปกราบพระกินข้าวแลงตลอดเวลานั่นเหรอจะไปกราบพระใช้เงินใช้ทองจับจ่ายใช้เงินใช้ทองแล้วเทศประมาทพระพุทธเจ้าว่า แค่กินข้าวแลงเฉยๆกินข้าวตลอดเวลาเฉยๆมันบาปหนักขนาดนั้นเฉยหรือจับจ่ายใช้เงินใช้ทองเฉยๆมันบาปหนักขนาดนั้นเฉยหรือนี่ประมาทพระพุทธเจ้าขนาดไหน ใจไม่มีความเคารพพระเจ้าเลยและจะเป็นพระอริยบุคคลได้ยังไง ถ้าพระร่วมด้วยช่วยกันส่งเสริมพระกลุ่มนั้นตกมหาเวจีนรกหมด ถ้าอุบาสกอุบาสิกาส่งเสริมไปกราบไปไหว้ช่วยการช่วยงาน สาธุการด้วยว่าพระพ่อแม่ครูอาจารย์ถูกต้องถูกต้องก็ต้องจมในมหาอเวจีนรกหมดเพราะเป็นการประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ นี่ความจริงเป็นอย่างนั้น